พบกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง บ่แม่นอุ๋งแหวง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับอีหล่าอุ๋งอิ๋งทั่วประเทศ และก็ทั่วโลก มาพ้อกันคือเก่าคือเดิมพี่น้อง กับช่องหนุ่มภูลังกา channel พี่น้อง มาในช่วงนี้ก็ช่วงเว้าข่าวสาวน้อยพี่น้อง คือเก่า หลังจากบ่ได้ลงคลิปไปมื้อหนึ่งพี่น้อง มื้อวานนี้ เมื่อยหลายพี่น้อง งานหลายแฮง บ่ได้มีเวลาลงคลิปเลย ฮ้อนแดดก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ไปทำการแสดงอยู่รัตนบุรีเนาะพี่น้อง จังหวัดสุรินทร์ โอ้ย คนหลายแฮงพี่น้อง เต็มตึงคือเก่าเลยพี่น้อง สาวน้อยไปหม่องใดในชั่วโมงนี้พี่น้อง อาญะคือเก่า คือบอสโจเพิ่นว่านั่นล่ะ มื้อวานนี่ก็บ่ได้ลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานก็แสดงอยู่กันทรารมย์ศรีสะเกษ คืนนี้คนหลายแฮงหลังเต็มตึงทุกงานพี่น้อง ช่วงนี้ อีหล่าก็สองมื้อมานี่ก็ได้ชุดใหม่เนาะพี่น้อง สั่งตัดชุดใหม่ รู้สึกว่าจะเป็นแม่หน่อยสั่งเองหรือว่า FC ตัดให้ก็ยังบ่แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะ ชุดใหม่ ชุดมื้อวานก็ใส่ชุดสีเหลือง เหลืองทองเนาะพี่น้อง สีเหลืองทองทับขาวเนาะพี่น้อง โอ้ งาม อีหล่าใส่ขึ้นมื้อวานนี่ก็ได้ เป็นชุด โอ้ หรูหราเด้พี่น้อง สีทองเหลืองอร่ามงาม ขาวแก้มขาวไปนำพี่น้อง โอ้ย สูงเทอเลยมื้อวานเบิ่ง โอ้ งามครับพี่น้อง ชุดมื้อวานนี้ เมื่อคืนนี้ก็สีฟ้า ตาฮักอีกไปแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ น่ารักอีกไปแบบหนึ่ง สีขาวก็ได้ สีฟ้า สีฟ้าก็ใส่ก็น่ารักอีกไปคนละแบบเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี้หล่าก็ โอ้ ขึ้นเวทีเกือบบ่ทัน คืนนี้ฟ้าวแล่นนะ ผู้น้อยๆ แล่นจัง <laughs> วันนี้ยังอยู่มันคือสาเด้อ เมื่อคืนนี้เกือบขึ้นเวทีบ่ทันพี่น้อง คนก็เต็มอาญะคือเก่าละ ไปมื้อใดก็พี่น้อง พวงมาลัยก็อาญะล้นคอซุมื้อพี่น้องเอ้ย แฟนคลับ FC ให้การต้อนรับหลายแฮง บ้านฮักมีให้ซุมื้อเลย พวงมาลัยนี่ บ้านฮัก โอ้ ไปมีทุกงาน เมื่อคืนก็ประเดิมศิลปินตลกใหม่เนาะ คำมอด พรคุณเดช พี่น้อง หลังจากเพิ่นได้ไปสมัครกับบอสโจหลังเวที หลังเวที 3-4 มื้อคืนหลังเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี้เพิ่นก็ได้ขึ้นประเดิมเวทีมื้อแรก เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ได้หัวแหน่จักหน่อยบ่ น่าสิดีขึ้นกว่าเก่าอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคำมอดนี่ก็เป็นศิลปินตลกของเสียงอีสาน เพราะก็ติดตามลาวมาแต่ใดเลยพี่น้อง แต่อยู่เสียงอีสานลาวก็ถือว่าแสดงหน้าเวทีก็เป็นศิลปินที่ว่าคุณภาพอีกผู้หนึ่งพี่น้อง เมื่อคืนก็มีมาลัยเซอร์ไพรส์บ่จาก USA อั่งเปาเอามาให้ เมื่อคืนได้เข้าไปเบิ่งอยู่พี่น้อง ดีใจนำลาวเนาะพี่น้อง ให้เขาเจ้าก็สิคิดให้กำลังใจนะ ศิลปินใหม่ ศิลปินใหม่ขึ้นเวทีมื้อแรกนี่ ส่วนมากสิมี FC ต่างประเทศ เพิ่นสิให้กำลังใจ บ่ว่าไผก็ซ่างเนาะพี่น้อง ขึ้นเวทีใหม่สิมีกำลังใจ มีพวงมาลัยให้แทบทุกคนที่มาขึ้นสาวน้อยนะ ดีอีกอย่างหนึ่งแบบนี้นะที่แบบประทับใจเนาะพี่น้องเนาะ คือบ่ให้ศิลปินใหม่ขึ้นเวทีมื้อแรกหน้าลานะ <laughs> มีพวงมาลัยให้ตลอดเลย สุดยอดอีหลี FC สาวน้อยนี่ ซัพพอร์ตทีมงานสาวน้อยดีอีหลีพี่น้อง แม้แต่ศิลปินตลก ไอ้แอดออดดี้ แอดดี้นั่นก็ยังได้นะพี่น้อง เป็นหมื่นพุ้นเนาะ แอดดี้นะ ได้มาเรื่อยๆ เด้ แอดดี้ก็ได้ครับ ศิลปินตลกนะ เขาเจ้าให้กำลังใจกันดีอีหลี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงปลื้มใจนำ สุดยอดอีหลี คำมอดก็เป็นศิลปินแบบที่ว่า น่าสิมาสร้างสีสันให้กับสาวน้อยอีกผู้หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ คุณภาพเลยล่ะ การันตีได้เลย เพราะว่าติดตามลาวมาแต่ใด เบิ่งผลงานลาวมาตลอดพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นนี่ โอ้ วันที่ 2 พี่น้อง บ่แม่นมื้ออื่น วันที่ 2 นี่ก็อย่าลืมให้กำลังใจบอสโจหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ อย่าให้เพิ่นหน้าลาเด้อ ปล่อยเพลงแดงจิตรกร เพิ่นเอามาคอฟเวอร์ เอามาร้องใหม่ เฮ็ดดนตรีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เพลงฮักน้องสองเมาเนาะ อย่าลืมให้ <laughs> เข้าไปกำลังใจลาวหลายๆ เด้อพี่น้อง อย่าให้ลาวหน้าลาเด้อ เพิ่นยัง คนยังโพสต์หลายอยู่พี่น้อง เมื่อวานนี้ เข้าไปปั่นวิวซอยบอสโจเด้อพี่น้องเอ้ย วันที่ 1 วันที่ 2 9 โมงเช้า 9 นาฬิกา คือเก่าคือเดิมนะพี่น้อง อย่าลืมเข้าไปกำลังใจเพิ่นหลายๆ ให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยแม่นเพชรบ้านแพง รู้สึกเพิ่นสิปล่อยในช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดแหละพี่น้อง คือเก่า 9 โมงเช้า 9 นาฬิกาเด้อพี่น้องเด้อ ไปกำลังใจลาวหลายๆ แหน่ มื้อแลงก็แสดงอยู่ยโสพี่น้อง แล้วก็มื้ออื่นวันที่ 1 ก็กลับมาศรีสะเกษอีกคือเก่าพี่น้อง วนกันอยู่นี่ล่ะพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพง หนีไปไกลศรีสะเกษบ่ได้ดอกพี่น้อง รู้สึกว่าคิวงานศรีสะเกษเดือนมีนานี่ ผมไปไล่เช็คเบิ่งแล้ว ประมาณแปดคิวงาน เดือนมีนานี่ แปดเก้าคิวงานแล้วพี่น้อง ได้เข้าไปลองเช็คเบิ่งแล้ว ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงอีหลีปีนี้100กว่างานพี่น้องในฤดูกาลนี้ เอาสุดท้ายก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ